เกี่ยวกับกาดของคณะราษฎรตกลงแล้วถูกอุ้มหรือไม่ถูกอุ้ม
เรื่องมันยาวมากเลยอะ
ยาวมากครับยาวมากครับ
<laughs> มาฟังด้วยกันนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็พี่กัตนะคะต้องเริ่มก่อนว่าจากกรณีที่มีแฮชแท็กกาดโดนอุ้มขึ้นมาเมื่อคืนวันเสาร์เรื่อยมาจนถึงเช้าวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมแสดงภาพที่ชี้ว่าเป็นคุณเยลหรือว่าคนที่เป็นกาดที่กล่าวว่าโดนอุ้มเนี่ยค่ะภาพของเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นภาพที่คนนี้อยู่ในบริเวณที่พัก ในเวลาที่มีการแจ้งว่าเขาอะหายไปหรือว่าโดนอุ้มไป
ครับ
ก็คือมีการแจ้งว่าเขาโดนอุ้มไปเมื่อวันที่5ทุ่ม เมื่อวันที่ 16วันเสาร์เวลา5ทุ่มก่อนที่จะพบตัวในช่วงบ่ายวันที่17มกราคมค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูจากภาพวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นคุณเยลเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าทั้งเวลากลางคืนแล้วก็เวลาสายๆหน่อย
ครับ
11 นาฬิกาของวันที่ 17เนี่ยก็ยังพบ ถ้าเกิดว่าภาพนี้เป็นคุณเยลเนี่ยนะคะก็ยังพบอยู่ที่ใกล้ๆที่พักอยู่เลยไม่ได้หายไปไหน
พูดง่ายๆว่าคุณเยลบอกว่าหายตัวไป 5 ทุ่ม 16 พบตัวบ่าย 17 แต่ข้อมูลจากภาพกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเอามาบอกเนี่ยตำรวจบอกว่าภาพนี้คุณเยลก็ยังอยู่นี่ ในช่วงเวลาที่คุณเยลหายไป
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ขอเท้าความไปได้ไหมก็ต้องเท้าความไปถึงคืนวันเสาร์ที่
ได้
16 มกราคมที่ผ่านมานะคะวันที่ 16 เนี่ยก็จะเป็นวันที่มีอีเวนต์ทางการเมือง
ครับ
นอกสภาบนท้องถนนเนี่ยเยอะมากเลยมีการสลายการชุมนุมอย่างน้อยนะคะ2ครั้งมีการเรียกแกนนำกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยไปที่ พื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก่อนที่จะเอากลับมาส่งคืนที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยแล้วคืนวันนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งว่ามีการ์ดคนหนึ่งจากทีมการ์ดมีทีมการ์ดหลายทีมแต่ว่าทีมการ์ดที่หายไปของคนนี้มาจากทีมการ์ดราษฎรค่ะที่หายตัวไปนะคะคนที่โพสต์เรื่องเบาะแสการหายตัวแล้วก็มีคนแชร์เยอะมากเลยนะคะก็คือคุณโตโต้ปิยรัตน์ค่ะซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมที่หลายคนอาจจะได้ยินในชื่อทีม
ครับ ครับ ครับ
vivo นะคะคุณโตโต้เนี่ยออกมาโพสต์ Facebook แจ้งว่าทีมการ์ดราษฎรชื่อเยลหายไปค่ะแล้วก็โพสต์สุดท้ายใน Facebook เขาเนี่ยคือโพสต์ว่าช่วยด้วยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วตกดึกขึ้นมาหายไปตอน5 ทุ่ม
อันนี้ก็คือ ภาพที่คุณเยลโพสต์ใน Facebook
เป็น Facebook ส่วนตัวของเขาช่วยด้วยแล้วก็เพื่อนๆก็ตื่นตกใจกันพยายามติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งกลางดึกเนี่ยนะคะคุณโตโต้ก็เลยตัดสินใจที่จะโพสต์ว่ามีคนหายไปค่ะแล้วเวลาผ่านไป
ครับ
ช่วงดึกๆจนถึง ช่วงรุ่งสางเนี่ยนะคะไลน์ของคุณเยลเนี่ยก็ทักเข้ามือถือเพื่อนแต่เพื่อนเนี่ยก็บอกว่าไม่น่าใช่คุณเยลแล้วก็
อืม
ข้อความที่แสดงตัวเนี่ยที่อย่างที่เห็นนะคะฝั่งที่ใช้มือถือของคุณเยลเนี่ยก็เขียนชัดเจนเลยว่ามาจากกอรมน.
ครับ
หลายคนก็เลยมีความหวาดระแวงอยู่แล้วเนาะในหมู่ของคนที่เคลื่อนไหวเนี่ยนะคะก็เลยเชื่อว่าการที่คุณเยลหายตัวไปเนี่ยเป็นเพราะถูกอุ้มโดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงก็มีแชทอย่างนี้เนี่ยค่ะแคปออกมาเยอะมากเลยนะคะโพสต์บน
ครับ
Facebook ของคุณเพนกวินพริษฐ์ค่ะประมาณ30กว่า ภาพเลยอะพี่แล้วก็มีคำพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่ามีแจ้งความเนี่ยผมอุ้มหายแน่นอนก็เป็นที่ตื่นตระหนกกันมากเลยนะคะทั้งในหมู่ของเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็คนที่แสดงความคิดเห็นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแสดงความคิดเห็นต่อต้านรัฐบาลนะคะพอรุ่งเช้าขึ้นมากอรมน.ที่ถูกพาดพิงถึงนะคะก็ออกแถลงการเลยว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะอย่างไรก็ดีนะคะเช้าวันอาทิตย์นะคะผู้ชุมนุมและการ์ดราษฎรก็ได้นัดรวมตัวกันชุมนุมที่หน้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในที่เขตดุสิตนะคะก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปชุมนุมที่สน.พญาไทในเวลาต่อมาค่ะซึ่งก็มีกลุ่มตัวแทนของกลุ่มการ์ดราษฎรซึ่งก็เป็นเพื่อนของคุณเยลเนี่ยนะคะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องที่มีแชทออกมาเนี่ยค่ะว่าเป็นการพูดคุยระหว่างคนที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ใช้คำพูดในแนวข่มขู่อย่างที่เราบอกไปขู่ว่าจะถ้ามีแจ้งความเนี่ยอุ้มแน่นอนนะคะก็เลยเดินทางมาที่สน.พญาไทเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแล้วก็มีการต่อรองในไลน์อย่างนี้เรื่อยๆตลอดทั้งเช้าวันนั้นนะคะจนตกลงกันได้ว่าโอเคจะปล่อยตัวเวลา
ครับ อืม ครับ
15 นาฬิกาที่สมุทรปราการแล้วก็ระบุว่าคราวนี้เนี่ยแค่ลักพาตัวมาเพื่อขู่แต่คราวหน้าเอาจริงแน่อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแชทไลน์นะคะ
ครับ อืม ก็คือสรุปตอนนี้ก็คือกรณีของคุณเยล หายตัวไป5ทุ่มของวันที่16มกราหลังร่วมกิจกรรมทางการเมือง
ใช่
พบตัววันที่17มกรา
ใช่
โดยที่ฝ่ายของคุณเยลอ้างว่ามีการจับกุมตัวไป แล้วก็แต่ว่า
อืม
เมื่อวานนี้ก็คือ19มกราคม
อืม
ตำรวจนำภาพจากกล้องวงจรปิด
อืม
มาบอกว่าจริงๆแล้วคุณเยลอาจจะไม่ได้หายไปเพราะกล้องวงจรปิดบอกว่าพบคุณเยลอยู่ในอาคาร
ใช่ๆก็คือหลังจากที่พบตัวคุณเยลที่สมุทรปราการเนี่ยค่ะคุณเยลก็เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการบอกว่ามีคนร้ายมากกว่า4คนเป็นชายคล้ายเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะคะใช้รถตู้มาอุ้มหน้าปากซอยทางเข้าบ้านแล้วก็คลุมหัวด้วยถุงผ้าตลอดเวลายึดโทรศัพท์ไปค้นแล้วก็ใช้โทรศัพท์เนี่ยในการสื่อสารกับเพื่อนมีการบังคับให้เซ็นเอกสารแล้วก็ข่มขู่ว่าห้ามไปร่วมการชุมนุมอีกแต่ว่าพอเพื่อนรู้เนี่ยก็เลยเรียกร้องผ่านสื่อสาธารณะจนในที่สุดก็กดดันให้คนร้ายเนี่ยนำตัวมาส่งที่ย่านบางปูสมุทรปราการค่ะแล้วก็จนกระทั่งอย่างที่พี่กัดสรุปก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นะคะสภ.สมุทรปราการเนี่ยก็เปิดเผยออกมาว่าก็
ครับ
นี่เป็นภาพของคุณเยลหรือเปล่าที่อยู่ใกล้ๆหอพักในเวลาที่มีการระบุว่าหายตัวไปเนี่ยนะคะเรื่องนี้ก็ทำให้ถูกตั้งคำถามอย่างกว้างขวางเลยนะคะว่าสรุปแล้ว
อืม
หายตัวไปจริงหรือเปล่า
ใช่
ว่าอันนั้นเป็นภาพจริงหรือเปล่าถ้าเป็นภาพจริงเนี่ยก็แปลว่าเรื่องที่หายตัวไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมหรือว่าถ้าเป็นภาพที่ไม่ใช่คุณเยลจริงๆแต่เป็นคนที่แบบลักษณะท่าทางคล้ายเนี่ยก็ขอให้รีบออกมาบอกนะคะคนแรกที่ออกมาโพสต์ในเรื่องนี้เลยเนี่ยก็คือคุณ
ครับ อืม
HX Stencil นะคะซึ่งเป็นศิลปินที่ออกมาเคลื่อนไหวด้านการเมืองค่ะก็บอกว่า จริงๆเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้ใน Twitter แล้วหนักมากเมื่อคืนหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเผยภาพแพร่ออกมานะคะแต่ว่าผ่านมาเกือบวันก็ยังไม่เห็นการประณามการกระทำนี้ก็เลยใช้พื้นที่ของเพจตัวเองเนี่ยประณามเพิ่มอีกคุณ HX Stencil นะคะ เขาใช้คำว่านำละครลวงโลกมาใช้ในแผนการรบอะ
ครับ
เหมือนกับเขาเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเหมือนเขาเชื่อแหละว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็มีการวางแผนสร้างเรื่องขึ้นมาว่าถูกอุ้มเนี่ยเพื่อที่จะ discredit รัฐบาลนะคะ
ครับ
ถ้าจะตีความจากอันนี้นะแล้วก็เขาก็บอกว่าสิ่งนี้รังแต่จะให้เกิดผลเสียเพราะว่าถ้าต่อไปมีคนถูกอุ้มจริงๆเนี่ยแล้วใครจะไปตามมันก็จะเข้าอีรอบเด็กเลี้ยงแกะหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเยลวางแผนเรื่องนี้เองเนี่ยก็ให้รับผิดชอบแต่ถ้าไม่ได้วางแผนเองก็อย่าไปรับผิดชอบแทนใครถ้าใครสั่งเนี่ยก็ให้ออกมาบอกเลยว่าใครเป็นคนสั่งให้
ครับ
มีการ เขาบอกว่าสร้างเรื่องเนี่ยนะเพื่อที่จะบอกว่ามีการโดนอุ้มหายไปอย่างเงี้ยแล้ว สุดท้ายแล้วคุณ HX Stencil ก็บอกว่ามีเรื่องมีเยอะแยะแต่ว่าเอาเรื่องคนโดนอุ้มหายมาใช้อันเนี้ยเขาก็บอกว่าใช้คำว่าเป็นสวะสังคม
อืม
อันนี้เป็นคนแรกที่ออกมาพูดนะคะ
ทีนี้ ต้องถามคุณพลอยอย่างนี้ว่าตกลงแล้วสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคำถามของเรื่องเนี้ยมันจะไปยังไงต่อครับ
ค่ะก็หลังจากที่คุณ HX Stencil เนี่ยออกมาพูดทำนองว่าถ้าเกิดว่า เรื่องนี้คิดเองก็ออกมารับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่าทำเป็นขบวนการเนี่ยก็อย่าไปรับผิดชอบแทนใครแน่นอนว่าเป้าเนี่ยก็พุ่งไปหาคนที่โพสต์เรื่องนี้คนแรกแล้วก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายใช่ไหมคะก็คือคุณโตโต้ปิยรัตน์ใช่ไหมซึ่งเมื่อเช้านี้เนี่ยคุณโตโต้ปิยรัตน์ก็ออกมาบอกเลยว่าทีม
ครับ
vivo เองหรือว่าทีมของเขาเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดข้อเท็จจริงจริงๆแต่ว่าที่มีการรีบโพสต์ไปคืนนั้นว่ามีคนหายเนี่ยเพราะว่าก็ได้รับสัญญาณความช่วยเหลือมาน่ะสิ่งที่จะทำได้เฉพาะหน้าก็ต้องติดตามกดดันทันทีใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยซึ่งเขาก็เชื่อว่าการอุ้มหายมันก็เป็นสิ่งที่
อ้าว ครับ
อาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะในสภาพสังคมแบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็เป็นการทำไปตาม สิ่งที่ต้องเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการอุ้มหายจริงๆเนี่ยก็ควรจะทำอันนี้เหมือนกันส่วนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะก็บอกว่าให้ไปถามการ์ดราษฎรค่ะซึ่งก็เป็นทีมของเยลที่น่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่านะคะทำให้เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยพลอยก็ มีความพยายามที่จะติดต่อการ์ดราษฎรแล้วก็ได้รับแจ้งว่าจะมีแถลงการเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงในตอนเย็นนะคะแต่ก่อนที่การ์ดราษฎรเนี่ยจะออกมาแถลงการข้อเท็จจริงนะคะก็ได้มีหลายฝ่ายเนี่ย
ครับ
มาพูดเรื่องของว่าการใช้เรื่องของอุ้มหาย มาใช้เป็นข้อต่อรองทางการเมือง โดยที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีคนออกมาพูดเนี่ยนะคะก็คือคุณสุนัยผาสุขของ Human Rights Watch ค่ะ ชี้ว่าเยลและการ์ดราษฎรต้องมีคำตอบต่อสาธารณะกรณีโกหกค่ะ
ครับ
บอกว่ากรณีโกหกเรื่องอุ้มหายนั้นทั้งเยลและการ์ดราษฎรต้องมีคำตอบต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ทำให้เราเลิกให้ความสำคัญเร่งด่วนกับเหตุการณ์ลักษณะนี้ เพราะการอุ้มหายและการจับกุมคุมขังตามอำเภอใจเป็นการละเมิดสิทธิร้ายแรงที่กระทบต่อความเป็นความตายค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ก็คือเรื่องของการอุ้มหายนะมันก็ถ้าเกิดว่าถูกเอามาพูดเล่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะขาดความจริงจังลงไปทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องความเป็นความตายใช่ไหมคะจนกระทั่งตอนเย็นที่ผ่านมาค่ะกลุ่มการ์ดราษฎรซึ่งเป็นต้นสังกัดของเยลนะคะก็ออกมาแถลงการแล้ว
ครับ
โดยออกมาแถลงการว่าที่ดำเนินการบอกว่ามีคนหายต่างๆเนี่ยเพราะว่าบริสุทธิ์ใจจริงๆเชื่อจริงๆ
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ